สวัสดีครับ พบกับรายการ World Wide Vape นะฮะ รายการที่จะพาทุกคนไปรีวิวทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าบนโลกใบนี้นะครับ เราจะไปรีวิวน้ำยาตัวไหน ไปรับชมกันเลย ไป Vtec Grape นะฮะเป็นกลิ่นองุ่นนะครับตัวนี้ VG 50 VG 50 30 ml 6 mg น้ำยาตัวนี้นะครับมาจากค่าย VapeTec นะครับแต่ว่าทำน้ำยาออกมาชื่อ Vtec Grape นะครับตัวนี้ขวดเขาอะจะเป็นสีแดงทั้งหมดนะครับตรงโลโก้ของเขาตรงคำว่า Vtec เนี่ยจะมีความสีเงินเบาๆเห็นปะวุบวับวุบวับสวยงามนะฮะเป็นน้ำยา freebase นะครับตัวนี้ทำออกมา 6 mg นะครับคล้ายๆกับหลายๆแบรนด์เช่นมาโบโลหรือว่าตัวที่เป็นองุ่นยาวอะไรพวกนี้สายมึนสายเมาเนี่ยเดี๋ยวมาลองดูกันว่าตัวนี้จะสูบและถึงแล้วฟินเหมือนตัวอื่นๆหรือเปล่าเขาการันตีมาว่าตัวนี้บอกเลยว่าอร่อยรอบตัดไอสัตว์อร่อยรอบตัดโอ้โห burn จนสุดถนนกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวรสชาติจะเป็นยังไงนะผมจะไปรีวิวให้ฟังณตอนนี้เลยไปน้ำยาตัวนี้เป็นน้ำยา freebase นะครับเราจะใช้เครื่อง mod tube แบบนี้นะครับในการรีวิวยศ burn ปลดว่าว อร่อยรสชาติที่ได้ในตอนแรกนะเป็นกลิ่นองุ่นที่แบบมันจะมีความเย็นและความหอมขององุ่นขึ้นมาแบบพร้อมกันอ่ะมันให้ความรู้สึกสดชื่นไม่ทิ้งความหวานแต่มันไม่ได้หวานแบบหวานจัดหวานเจี๊ยบอะไรขนาดนั้นนะคือมันมาแบบพอดีอ่ะผมว่าน่าจะมีในท้องตลาดอยู่แล้วรสชาติมันคล้ายคลึงกับน้ำยาตลาดคือเป็นตัวที่ยอดฮิตอยู่แล้วอ่ะความเย็นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเย็นในระดับบินใจอ่ะดูดแล้วมันรู้สึกแบบสดชื่นหอมหวานอร่อยลงตัวนะครับสำหรับน้ำยาตัวนี้เลย ในเรื่องของควันนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยว่าตัวนี้ทำควันได้ดีมากๆเลยนะครับแบบแล้วแบบรสชาติที่ฉ่ำหวานมาเต็มแบบรสชาติเย็นกลิ่นองุ่นที่หอมขึ้นจมูกเนี่ยแจ่มว้าวมากๆสมแล้วที่เขาบอกว่าอร่อยรอบตัดโอ้โหเย็ดเคตัวนี้นิก6ผมรู้สึกว่าดูดไป 3-4 คำนะครับรู้สึกตึงเลยนะครับรู้สึกตึงเลยตัวนี้ให้นิโคตินในระดับปริมาณที่ผมว่าเหมาะสมนะสำหรับสายที่แบบถึงๆอ่ะชอบแบบน้ำยาถึงๆดูดแล้วแบบต้องการความแน่นความเต็มดูดแบบลื่นๆเลยอะลื่นๆแบบเมาไม่รู้ตัวไม่กระแทกคอเลยแม้แต่นิดเดียวแต่หลายคนอาจจะมีคำถามว่าพี่ตัวนี้นิก6แล้วอ่ะมันสามารถเอาไปใส่ pod ในยุคนี้ได้หรือเปล่านะครับผมก็เลยใส่น้ำยากับตัวนี้ไปแล้วเรียบร้อยกับเครื่อง DAC นะครับเดี๋ยวผมจะเอาเครื่อง DAC มาทำการดูดโชว์ให้ดูนะครับนี่นะครับ DAC X แต่เราเติมน้ำยาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ว้าว อันนี้คือว้าวเลยนะ คือสำหรับน้ำยาที่เป็น freebase และเอามาใส่ pod อะทำรสชาติได้ออกมาเหมือนใส่หยดสูบเลย ความหวานกับความเย็นมันจะ drop ลงไปนิดนึง ถ้าเกิดมันมาอยู่ใน pod ถามว่าเรื่องรสควันความหวานความเย็นเนี่ย มันยังให้ในระดับที่พอดีนะครับ ส่วนนิโคตินเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน drop ลงไปนิดนึงด้วยความที่มันเป็น freebase ครับ มันไม่ใช่ salt nic อย่างที่เราปกติแล้วอ่ะพวก pod อ่ะมันเอาไว้ใช้กับ salt nic อยู่แล้วนะครับ มันน่าจะเป็นอะไรที่คนยุคใหม่ในตอนนี้กำลังนิยมใช้กันก็คือนำ pod พกพาไปที่ไหนก็ได้นะครับ แบบว่าพกพาสะดวกแต่ว่าได้น้ำยาดีๆอีกสักตัวนะครับ กับเครื่องดีๆอีกสักตัวเนี่ยบอกได้เลยว่าจบครบองค์ประกอบนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาให้คะแนนกันเลยดีกว่านะครับ เราจะให้คะแนนเต็ม 5 นะครับ ในแต่ละหมวดของเขานะครับ ความหวานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3 ครับผม เรื่องกลิ่นนะครับ ผมตีไปอยู่ที่ประมาณ 4.5 ครับ บอกได้เลยว่าชนกับน้ำยาแบรนด์ตลาดในท้องตลาดณตอนนี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาโบหรือองุ่นยาวหรือว่าตัวต่างๆที่เป็นนิก6นะครับ คือตัวเนี้ยมันทำความหวานความเย็นออกมาได้พอดีนะครับ ส่วนเรื่องความเย็นนะครับ ตัวนี้ผมจะให้อยู่ที่ 3.5 ครับ เพราะว่าตัวนี้ผมรู้สึกว่าดูดแล้วมันมีความเย็นสดชื่น คำแรกยันคำสุดท้ายรสชาติเป็นยังไง ก็ยังเป็นอย่างนั้นครับผม สายซิ่งนะฮะ ใครอยากลอกตัดนะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ Vtec นะครับ จากค่าย VapeTec ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นกลิ่นองุ่นนะครับ ขอขอบคุณแบรนด์ VapeTec มากๆนะครับ ใครที่อยากจะลองน้ำยาตัวนี้ สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ vapersonic นะครับผม เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน detail ด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วขอพื้นที่ประชาสัมพันธ์เล็กน้อยนะครับสำหรับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับเขาทำเสื้อคอลเลกชันใหม่ออกมานะครับ เป็น Dooze นะครับ มีทั้งหมด 4 สีนะครับ ตอนนี้แล้วนี่นะครับจะเป็นสีขาวนะครับ สีขาวเนี่ยโชว์เขาหน่อยดิโชว์เขาหน่อยดิเอ้ย
เสื้อสีเขียวนีออนครับนี่ใส่ไปทะเลได้
สีน้ำเงินนั่นเองนะครับผมสามารถสั่งซื้อได้ที่ Let's Get Dude นะครับผม เรามี VTech มาแจกทั้งหมด 3 รางวัลนะครับผม สามารถไปเล่นกิจกรรมในเพจได้เลยนะครับ เพจ WWV Channel World Wide Web นั่นเอง ขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับผม ใครที่ชอบเรารีวิวนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ มึงก็ลาเขาบ้างสิ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ให้มันได้อย่างนี้ดีวะ